สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเต้นรำ ทำครัว Road Trip นะคะ อยากจะบอกว่าท่านผู้ชมว่า สอง เดือนนี้นะคะภัทรวรินทร์จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวภูเก็ตนะคะทำไมภัทรวรินทร์ถึงมาภูเก็ตนะคะ งานแรกที่ภัทรวรินทร์มาเยี่ยมนะคะ คืองานนี้นะคะภูเก็ต Family and Gourmet Festival นะคะ คืออะไรขออธิบายนิดนึงนะคะ เป็น festival สำหรับสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆนะคะ จัดโดยบริษัทโจโคต้านั่นเองนะคะ แล้วก็มีสปอนเซอร์ใจดีอย่างแสนสิริแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้นะคะตอนเช้าเดี๋ยวเราเห็นข้างหลังของเรานะคะ มีเด็กกำพร้าจากมูลนิธิเก้ากับมูลนิธินะคะ ที่ทางโจโคต้าได้ สรรหามานะคะ ที่โจโคต้าตัดสินใจว่าดูแลเด็กที่ดีที่สุดแล้วก็สามารถมีอะไรคืนเด็กๆให้มากที่สุดนะคะ ก็เลยเลือกเก้ามูลนิธินี้นะคะ วันนี้นอกจากจะมี fun fair ข้างหลังนะคะ ข้างในนะคะ ข้างในยังจะมีเป็น gourmet บุฟเฟ่นะคะ จาก สิบหก โรงแรมใหญ่ๆ ในภูเก็ตนะคะ มาเปิดบูธขายอาหารให้กับเรานะคะ จะเป็นอาหารอะไรมา มีตั้งแต่เบอร์เกอร์คาบับทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในอีกทีหนึ่ง แล้ววันนี้ยังไม่หมดตรงนั้นนะคะ วันนี้ภัทรวรินทร์ยังจะเป็นพิธีกรขึ้นไปเปิดตัวให้กับวง Modern Dog ด้วยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะไม่ให้เสียเวลานะคะ ตอนนี้นะคะ ภัทรวรินทร์ก็นั่งอยู่กับคุณอานันต์นะคะ สวัสดีค่ะคุณอานันต์นะคะทุกท่านก็คงคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพราะอีเวนต์ต่างๆของเรานะคะ ก็เป็นบริษัทของคุณอนันต์จัดทั้งนั้นนะคะ คุณอนันต์วันนี้ภูเก็ต Family Gourmet Festival นะคะ คุณอนันต์จัดเพราะอะไร จุดประสงค์ของ Festival อันนี้คืออะไรคะ
จุดประสงค์ที่หนึ่งเนี่ยเราอยากจะทำวันหนึ่งของเด็ก
ค่ะ ค่ะ
ที่ด้อยโอกาส
อ่า
เป็นวันความทรงจำที่พิเศษที่สุดของเขา
อ่าอ่า
นะฮะ ทางท่านผู้ชมอาจจะจำได้ว่าตอนวัยเด็ก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอาจจะมีลุงป้าน้าอาใครก็แล้วแต่ให้อะไรสักอย่างหนึ่งเราอาจจะไม่เจอเขาอีก
อ่า แต่เราจดจำอ
แต่เรามีความทรงจำที่ดีขอืงวันนั้นไว้อยู่
ม ค่ะอืม
นะครับ เราต้องการให้เป็นวันนั้นของเขา the very special day ของเขา
very special day ของเขาที่จะจำได้นะคะ
นะครับ
แล้วทำไมทำไมถึงต้องเป็นภูเก็ต
กลุ่มเด็กที่ด้อยโอกาสในภูเก็ตเนี่ย
ค่ะ
จริงๆมาตรฐานการศึกษาหรือความรู้หลายๆอย่างเนี่ยเขาได้เปรียบที่อื่น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะฮะเพราะเขามี volunteer ชาวต่างชาติอยู่ค่อนข้างเยอะ
อ๋อค่ะ
นะฮะจุดประสงค์ของเราคือว่าเราอยากจะ break วงจรของความยากจนให้ได้
อ่าฮะ
ว่าถ้าเราสมมติสามารถช่วยคนให้ได้รับการศึกษาที่ดีขึ้นได้
ค่ะ
แล้วภาษาอังกฤษเขาได้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะเราช่วยต่อยอดสักนิดนึง
นิดนึง แล้วเขาจะไปได้อีกไกล
นะฮะ กลไกนั้นจะมันจะช่วยให้เขาแล้วการที่เราโชว์ให้เขาเห็นว่าเราช่วยหลายๆคน
ค่ะ
ในจิตสำนึกของเขาไม่รู้ว่าเราคาดหวังมากไปหรือเปล่าแต่ว่าเรามองว่าถ้าเขาสามารถช่วยคนอื่นต่อในอนาคตได้
ค่ะ คนอื่นตาอ่า ค่ะ pay it forward ค่ะ
นะฮะมันก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้นกับสังคมของเรา
แล้วก็สำหรับงานวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะตั้งแต่เช้าเพราะว่ามาตั้งแต่เช้านี้ก็เห็นวุ่นวายมีบูธอาหารมีของเล่นมีอะไรมันมีอะไรบ้างทั้งวันตั้งแต่เช้ากี่โมงถึงกี่โมงคะคุณอนันต์
งานเช้าก็เริ่มตั้งแต่เด็กเข้ามาในงานตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็งานของเด็กนี่เนี่ยโดยคร่าวๆก็จะจบประมาณห้าโมงเย็น
ค่ะ
นะครับแต่ในภูเก็ตนี่เนี่ยมันมีมูลนิธิอยู่เก้ามูลนิธิ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ที่มี funding อยู่บ้างแต่หลายๆ fund มูลนิธินี่เนี่ยเราเราใช้คำว่ามูลนิธิกันแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยเขาไม่ใช่มูลนิธิแต่เขาเป็น
ค่ะ
volunteer
volunteers
ที่อาจจะเข้ามาที่ภูเก็ตแล้วก็เอาที่ของตัวเองแล้วก็เอาเด็กมาอยู่ด้วย
อือฮึ อืมอ๋อ
ใช่ไหมฮะเราก็ช่วยเหลือเราก็มองว่าถ้าเราสามารถช่วย
ช่วยเขาอีกทีหนึ่ง
คนที่ จะง่ายต่อการเกิดความช่วยเหลือเพราะเราเองเนี่ยไม่มีเวลาเพียงพอ
ค่ะ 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 ค่ะ
ในการที่จะไปทำงานแบบนี้
ที่จะจะทำให้ทุกอย่างค่ะ
ถูกต้องครับ เมื่อกี้ผมพูดมา objective ที่หนึ่งเนี่ยเราอยากจะช่วยให้เกิดวันสำคัญของเด็ก
ค่ะ ค่ะ
objective ที่สองเนี่ยเราอยากจะช่วย ให้คนที่ช่วยเด็กเกิดกำลังใจแล้วมีพลังที่จะช่วยเขาต่อไป
อืมรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว
นะครับ
แล้วมีคนสนับสนุน
อันที่สามก็คือว่าเราอยากจะให้คนภูเก็ต หรือคนท้องถิ่นที่ไหนก็แล้วแต่มีส่วนร่วมในการที่รับรู้ว่าเขาได้ช่วยเหลือคนพวกนี้
ค่ะ
ให้กลไกนั้นในสังคมท้องถิ่นนี้เนี่ย
ค่ะ อาค่ะ
มันเกิดต่อไปได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็โดยรวมๆแล้วเรามองว่าภูเก็ตน่าจะเหมาะสม
ค่ะ
แล้วด้วยธีมของงานนี้เนี่ย
ค่ะ
ภูเก็ตก็ยังเป็น party place ด้วย
ถูกต้อง
เรา เราพยายามจะให้คำว่าให้คน enjoy ในการที่จะทำบุญ
อืม ไม่ใช่คิดว่ามันเป็นภาระหรือเป็นอะไร
นะฮะ
เรามีความอ่าเราสนุกไปด้วยแล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยนะคะ
สนุกไปด้วยครับสนุกไปด้วยครับ
ค่ะ คุณอนันต์อยากจะฝากอะไรให้กับคนดูทางบ้านนิดหนึ่งค่ะ
ผมอยากจะฝากบอกว่า
ค่ะ
ในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
จะทำดีไม่จำเป็นต้องรอ
ค่ะอืม
ให้มันเกิดโอกาสที่จะทำดี
อืม
เราสร้างโอกาสนั้นได้เสมอนะครับ
อืม
แล้วก็คนเราเองนี่เนี่ยเราก็ไปวัดทำบุญนะครับ เราใช้จ่ายในชีวิตของเรานะฮะถ้าโอกาสช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสให้คิดนิดนึงนะครับ
อืม อืม
ว่าคุณมีลูก แล้วก็กลางคืนนี้เนี่ยคุณก็ห่มผ้าห่มให้เขานอน
อืม
นะครับ เขาป่วยคุณก็พาเขาไปโรงพยาบาล
อืม
เขาอยากได้ของเล่นชี้ปุ๊บคุณได้ปั๊บ
อืม
เขาอยากจะเรียนโรงเรียนดีๆคุณก็ทำให้เขา
อืม อืม
นะฮะ ถ้าเขาไม่เรียนคุณก็อัดเรื่องของการศึกษาอย่างอื่นให้เขา
อืม
นะครับ ถ้าเราช่วยคนอื่นสักนิดหนึ่ง
อืม
ที่ไม่ลำบากจนเกินไป
อืมอืม
นะครับ อย่างเช่นในงานนี้เนี่ยเราก็มองว่าถ้าแค่คนภูเก็ต
อืม
มาช่วยดูคอนเสิร์ต
อืม
มาช่วยอุดหนุนนิดนึงนะฮะ เงินของเขาเนี่ยก็จะเข้าไปถึงคนที่ด้อยโอกาสอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะว่าเราไม่ได้หักค่าใช้จ่ายในการกุศลนี้
อืม อืม
นะฮะ ทุกบาททุกสตางค์ที่เราขายตั๋วได้ เรามอบให้การกุศลหมดครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมนะคะ ต้องขอบคุณคุณอนันต์มากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะว่ากิจกรรมของเรายังไม่หมดในวันนี้นะคะ ยังอีกยาวไกลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าภัทรวรินทร์จะพาท่านผู้ชมไปดูอะไรต่อค่ะสวัสดีครับ อันนี้มาจากโรงแรมอะไรคะ บายันทรีนะคะ นี่หอยนางรมพันธุ์อะไรเอ่ย อันนี้ฝรั่งเศสนะเฟนเดลแคร์หรือเบลอนน่าจะเป็นเฟนเดลแคร์นะคะ นี่มีเมน lobster นะคะ วัตถุดิบน่าจะมาจากบริษัทจาโคต้า เห็นผ้ากันเปื้อนอยู่นะคะ จะมีป้ายแล้วกินฟรีได้ใช่ไหมคะ <laughs> จะกินไปขอ lobster ตัวหนึ่ง เอาตัวไหนนะคะ เอาตัวที่หัวเยอะๆ หนูจะแบบเรื่องมากนิดนึงอ่ะ เอาเอาตัวนี้แหละจะไปจู้จี้กับเขา ขอบคุณมากๆค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ ข้างหลังภัทรวรินก็มีส่วนของเนื้อและแกะนะคะ ถ้าดูไปทางกล่องนู้นนะรู้เลยว่าเป็นวัตถุดิบจากบริษัทจาโคต้าเดี๋ยวไปถามเชฟดีกว่าว่า มีซอสอะไรบ้าง สวัสดีครับ สัมภาษณ์ได้ไหมคะ นี่จากโรงแรมอะไรคะ
อ๋อโรงแรมเทสลากับปยันทรีครับ
บายานทรีเชฟคะวันนี้มีอะไรบ้างคะวันนี้เชฟทำอะไรบ้างให้กิน
มีเซอร์ลอยมี มี lamb chop มีเซอร์ลอย
อ่า
มีภูเก็ตล็อบสเตอร์
King Lobster sirloin lamb chop แล้วมีซอสอะไรบ้างที่เชฟทำคะ อ่า mushroom gravy อ๋อ และอาหารวันนี้วัตถุดิบมาจากบริษัทจาโคต้าหมดป่ะคะ แน่นอนนะคะ แน่นอนวันนี้นะคะ ทุกอย่างอร่อยแน่นอนเพราะว่ามาจากบริษัทจาโคต้านะคะ ซอสเยอะแยะตอนนี้เวทีคอนเสิร์ตกำลังขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นดีกว่าค่ะ กลับมาในครัวภัทรวรินทร์นะคะ ก่อนแรกสวัสดีครับน้องเทียน
สวัสดีครับพี่เมย์สวัสดีครับคุณผู้ชม
น้องเทียนพี่ได้ไป fun fair ของจาโคต้าที่ภูเก็ตมาด้วยอืมสนุกได้ไป
ครับผมเป็นไงครับ
เล่นอะไรเยอะแยะแล้วก็กินอาหารเยอะมาก
อืม เช่น
ฮอทดอกมี
ฮอทดอก
มี lobster มี crème de la crème มีเบลลอง
lobster
มีโอ้โหหลายอย่าง
โอ้โห
แต่อาหารฝรั่งทั้งนั้น เพราะเขาเอาเชฟประมาณ สิบหก คนที่ภูเก็ตจากโรงแรม ห้า ดาวหมดเลย
ครั้งหน้าชวนด้วยนะ อยากไปมากเลยเนี่ยฟัง
ออกค่าตั๋วเองได้ปะ
โอเค
ออกค่าตั๋วเองนะแล้วก็ออกค่าตั๋วให้พี่ด้วยนะ
โอเค
เดี๋ยวชวนไปนะคะเพราะฉะนั้นวันนั้นนะคะ
เออเออ เออ
เรากินอาหารฝรั่งมันเยอะแยะมากมาย
ครับ
วันนี้ก็อยากจะทำอาหารฝรั่งให้กับท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
จะเป็น roast pork loin with apple and raisin sauce นี่ครับ
นี่ หมูชิ้นใหญ่คำโต
นะจะเป็น pork chops นะคะ ธรรมดาคนเราจะกิน pork chops กับ apple sauce แต่วันนี้พี่อยากจะทำเป็น
ครับ
รสชาติแบบ sweet and sour
เพราะฉะนั้น
sweetness ของเราเราจะได้มาจากลูกเกด
ครับ
sour ของเราเราจะได้มาจากหรือความ tart เราจะได้มาจากแอปเปิลเขียวนะคะ
ครับผม
แอปเปิลเขียวปอกเปลือกแล้วก็แช่น้ำอย่าลืมใส่เกลือและมะนาวนะคะ เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เขาดำพอแล้วลูกเราไม่ได้ deep fry นะคะ ก่อนแรกเราก็เอา pork ของเรานะคะ จะเป็น pork loin หรือว่าจะเป็น chops ก็ได้นะคะ
เสียไหมฮะ หรือว่า
เสียแต่คราวนี้ เชื่อหรือไม่หมูมันเป็นเนื้อที่มีกลิ่นมีรสชาติที่หวาน
ครับ
นะฮะ เนื้ออย่างอื่นไม่ค่อยหวานแต่หมูเนี่ย
เราใส่อะไรไปบ้างฮะ เกลือพริกไทยดำ
เกลือพริกไทย that's พริกไทย
เบสิก
basic นะคะ แล้วเราจะใส่ในกระทะ โดยที่เราจะไม่เคลื่อนที่เขาทำไมเราถึงจะไม่เคลื่อนที่หมูนะคะ
ทำไมฮะ
ถ้าเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งเราจะได้ caramelization
ครับ
คือความหวานของหมูจะออกมาโดนความร้อนของกระทะ แล้วมันจะเกิดการ caramelize อ่า
อืม นี่คือ
นี่คือ
ลักษณะสมบัติเด่นของตัวหมู
ตัวหมูใช่
อืม
แล้วก็ใส่เนยนิดหนึ่ง
เนย
เนยนะคะ
เกลือ พริกไทยดำ
เนยเกลือพริกไทย คราวนี้ just ทิ้งให้เขา caramelize แป๊บหนึ่ง
ครับผม ใช่เหมือนพี่เมย์พูดถูกปกติจะใส่อะไรนะ ซอส เป็น apple sauce
ค่ะ Apple sauce pork chop เขากินกับ Apple sauce แต่วันนี้จะเอา
ครับ
Apple sauce ลูกเกดแล้วก็ port wine เราจะใช้
ฟังดู healthy
healthy มีไวน์ด้วยช่วยกับความดันนะคะคนท้องควรกินเยอะๆ
ครับ
มันช่วยเพิ่มความดันเกี่ยววะ
อ่ะ จริงหรือ ไม่เกี่ยวนะ
<laughs> นะคะ ใช้เหล้าอะไรก็ได้นะคะ
มี port wine ลูกเกดแอปเปิลเขียว
ลูก ใช่เราจะใช้ไวน์ขาวก็ได้ vermouth ก็ได้นะคะแล้วแต่
ไวน์แดงได้ไหม
ไม่ไม่ควรไวน์แดงเราควรใช้กับเนื้อแดง
ฮะ
อ่า lamb veal beef
ครับ
อ่านะคะ
ดูง่ายๆเลยไวน์ขาวก็ใส่กับเนื้อขาวซีฟู้ด
ถูก อะไรอย่างนี้
chicken pork อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะถูกต้อง
ไวน์แดงก็กินกับเนื้อแดง
อ่ะเห็นไหมคะ มันจะได้สี caramelize ที่สวย
ครับ
บังเอิญเตาเรามันมันร้อนไม่เท่ากัน
ฮะ
อ่า เออ เห็นไหมคะ
อ่าชิ้นนี้สวยมาก
อ่า สวย คราวนี้เราจะใส่หอมใหญ่ เข้าไปนะคะ
ใส่เข้าไปเลย
ใส่เข้าไปเลยวู้นะใส่เข้าไปเลย แล้วก็เราจะใส่ apples ของเรา
ใส่เข้าไปเลยเหมือนกัน
ใส่เข้าไปเลย apples อ่าหั่นชิ้นเล็กนิดนึงนะคะ
ครับผม
มันเคยกิน apple เขียวใช่ไหม
เคยครับ
รสชาติเป็นยังไง อธิบายสิ
มันจะเปรี้ยวๆนิดนึง
มันจะเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ มันจะออกอ่าหรือว่าฝรั่งเขาจะเรียกว่ารส tart เปรี้ยวๆ ฝาดฝาด
อืม
อืมแอปเปิลลงไปเรียบร้อยแล้ว ขอตัว port wine ราดลงไปเลยน่านะคะ คราวนี้ <coughs> ขอลูกเกดนิดนึง
คือดูแค่นี้จำได้หมดเลย
แค่นี้
เอาหมูไป sear ใส่เกลือใส่พริกไทยดำ
จบปิดฝา
ยัด
ใช้อะไร
ลูกเกด green apple หัวหอม
อืม
จบ แล้วก็ port wine
จบแล้วก็ port wine ไวน์ขาว port wine หรือ vermouth ก็ได้นะคะท่านผู้ชมเสร็จแล้วปิดฝา
ทิ้งไว้
ทิ้งไว้ ถึงเวลารอ
โอเค
เอาละค่ะ หลังจากที่เรารอมาประมาณ
นานมาก
สี่นานมากไม่นานสี่สิบนาทีเทียน่ะ
มันจะคุ้มค่าไหมเนี่ยพี่เมย์ที่รอ
มา คุ้มค่าสิคะเดี๋ยวรอดูนะคะ เราไม่ต้องคนไม่ต้องอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องปรุงรสอะไรแล้วนะคะ
ครับ
เปิดมาเนียวเนียวเนียวเนีย
โอ้โห
วนะคะ
หน้าตาพร้อมทาน
แล้วหน้าตาหน้าตาพร้อม
พร้อมจะลงท้องเราแล้ว
อ่าอ่าเราก็ง่ายๆเลยนะคะ
ครับ
หยิบหมูมาชิ้นหนึ่ง
จัดให้สวยงาม
อืมอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ราดซอส
ตักน้ำราด
น้ำก็มีส่วนผสมของ
ลูกเกด
ลูกเกดเป็น
อ่า
green apples port wine
ครับ
butter
พร้อมเสิร์ฟ
เกลือพริกไทย แค่นี้เลยนะคะท่านผู้ชมขอเช็ดจาน
คือวัตถุดิบเนี่ยทำง่าย แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึง
นิดหนึ่งแต่น่ากินไหมอะนะคะ
คุ้มครับ
อ่าอันนี้อะไรนะ
อ่า เป็น pork chop
เป็น pork chop นะคะ pork uh, pork loin and apple raisin sauce ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาโอเค นี่เห็นไหมเทียน เราต้องลองชิมกันแล้วคำแรกนะคะ อืม
ดูนุ่มอ่ะ
นุ่ม
แต่ถ้าจะพิสูจน์ว่านุ่มหรือไม่นุ่มจริงเราต้อง
ต้องกินใช่ไหมอ่ะ อามาม
โอเค lady first
อามามอามปาก ปากกับซ่อมมันไม่เท่ากันนะ
นุ่มมาก คุ้มค่ากับการรอคอยครับ สี่สิบนาที
อร่อยมากมาก
perfect ทำง่ายแต่ใช้เวลานานนิดนึงครับ
เก่งปะ
อีกแล้วคนมีพรสวรรค์
เก่งแล้ว นะฮะ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะบริษัทโจโคต้าที่นำแต่สิ่งดีๆมาให้กับพวกเรานะคะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในฟู้ดแลบแต่ก่อนนั้นทุกคนคะกินข้าว
ไม่กินหอขอห่อกลับบ้านแล้วกันนะ
อ่ะอ่ะอ่ะมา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  ช่วง Delight Me นะคะท่านผู้ชมตอนนี้ภัทรวรินทร์อยู่ที่ร้านกันเองของภูเก็ตนะคะ อยู่กับเชฟสมบัติสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้เชฟจะสอนวิธีทำให้หอยเนี่ยนะคะ สามารถคลายดินและทรายที่อยู่ข้างในมีวิธีอะไรบ้างคะเชฟ
เรา เรามีสองวิธีนะครับ
ค่ะสองวิธี
วิธีแรกคือเป็นวิธีที่ว่าธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เราจะไม่เร่งรีบคือเราจะ เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆครับครับเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆให้เขา relax มีเวลาเหลือเฟือนะคะ
คือเรา จับหอยมาจากทะเลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ใส่น้ำ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำเค็ม
ค่ะ
ที่สะอาดใสๆแช่ไว้เลยสัก
ค่ะ แช่กี่ชั่วโมงคะ
ก็ห้าชั่วโมงขึ้นนะครับ
ห้าชั่วโมง แล้วเขาก็จะค่อยๆคลายดิน
ครับ
คลายเมือก
ต้อง
คลายทรายออกมา
ครับ ต้องเป็นน้ำที่ น้ำเค็มที่สะอาดใสๆครับ
สะอาดสะอาด น้ำเค็มสะอาดค่ะ แต่ถ้าเราเร่งรีบนะคะมีเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะคะเราจะใช้เทคนิคอันไหนคะเชฟ
ครับ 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 เราใช้น้ำ
ในใช้น้ำจืด
ครับใช้น้ำจืดเลยครับอ่าน้ำที่สะอาดสะอาดเหมือนกัน
อ่าใส่เลย ค่ะ
ครับใส่พอท่วมนะครับ
ค่ะพอท่วมอ่า
ใส่พอท่วมมาใส่พอท่วมได้อย่างนี้ปุ๊บ
ค่ะ
เราก็ ใช้พริกครับใช้พริกเคล็ดลับง่ายๆใช้พริกจะทุบก็ได้ครับจะทุบก็ได้แล้วแต่ทุบ
อืม ค่ะ อืม อืม
ทุบพอบุบพอแตกๆครับบุบพอแตกๆใส่ลงไปเลยใส่เลยครับแล้วก็มะนาวของเรามะนาวของเรานี่แหละครับมะนาวครับ
ค่ะ ค่ะ มะนาว มะนาว ที่เรามีในตลาดอ๋อ
ครับ
จะทำให้ ไอ้หอยเขารู้สึกระคายเคืองแล้วก็คลายออก
ครับครับมะนาวที่เรามีอยู่ในครัวทั่วไปครับมะนาวบีบลงไปเลยครับอ่าใส่ทั้งเปลือกลงไปด้วยก็ได้อ่าอย่างนี้เลยแช่ไว้อย่างนี้แหละครับแช่ไว้อย่างนี้สักสองชั่วโมงสามชั่วโมง
ค่ะ บีบลงไปเลย ค่ะอ่า โอ้ สองชั่วโมง
ครับ
คลายทรายแน่นอน
หอยหอยก็จะคายทรายคายเมือกอะไรออกมา
ค่ะ อ่า โอเคค่ะ เทคนิคการทำให้หอยคลายทรายนะคะสองวิธีง่ายๆนะคะ ถ้ามีเวลากับไม่มีเวลานะคะ ที่ร้านอาหารกันเองสองที่ภูเก็ตนะคะ หอยชักตีนนี่คือหอยชักตีนใช่ไหมคะเชฟ
ครับครับตัวนี้หอยชักตีน
มีที่ร้านที่นี่ที่เดียวนะคะอาหารทะเลสดใหม่อร่อยทุกวันวันนี้ขอบคุณเชฟจริงๆนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันในช่วง
ครับ ครับผมครับครับครับขอบคุณมากครับ
Food Lab ค่ะเข้าสู่ช่วง Food Lab ของเรานะคะวันนี้นะคะเราจะ
ครับ
experiment ด้วย nuggets นะคะ
น่าตื่นเต้นมาก
น่าตื่นเต้นมากนี่เป็น nuggets ของจาโคต้านะคะ
ครับ
ทอดยังไงก็อร่อยอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะยอมมาทำเป็นยำนักเก็ต
อ่ะฮะ ฝั่งเขาท่านะ
ใครเขาท่าไหม
ยำนักเก็ต
คือนักเก็ตมันทำอะไรมันก็อร่อยอยู่แล้วมันก็ฟิวชั่นนะ
ฟิวชั่น
คืออะไรมาจากจาโคต้ามันก็อร่อยอยู่แล้วเขาจะให้เงินพี่เพิ่มป่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องไม่แน่แต่ไม่พูดก็ไม่เสียอะไรนะ
อ่ะเราทอดนักเก็ตก่อนนะคะ
อ่า สักกี่ชิ้นนี่ฮะ
พอแล้วมั้ง
พอแล้วป่ะ
เดี๋ยวที่เหลือพี่จะเก็บกลับบ้าน
เหรอ
เออ
ผมขอสี่ชิ้นนี้นะใส่กระเป๋าไว้
อ่าได้ได้ <laughs> เด็กไปเลย ตอนนี้นะคะเราก็รอให้นักเก็ตเรากรอบนะคะส่วนนะคะจะประหยัดเวลาเราก็ทำน้ำยำไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไอ้นักเก็ตมันต้องมีอะไรบ้างอ่ะ
นักเก็ต
ไอ้ไม่ยำยำไม่ได้มะเขือเทศนะ
แน่นอนมะเขือเทศหอม
หอมใหญ่ใส่เลย แล้วก็ขึ้นช่ายขึ้นช่ายอืมผักชีอืมโอเค คราวนี้ทำแบบ professional อ่ะในในทีวีอ่ะที่เขาที่มันโยนแล้ว
โอ้ยมันคือฟู้ดแลบนะฮะ
โอเค ขึ้นพูดแล้วพ่อนั่นไง นั่นไงท่านผู้ชม โอเค
มันคือฟู้ดแลบ
โอ้โห ดูนักเก็ตของเราทอดมาสีเกรียมสวยนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่เข้าไปตรงนี้ ขอให้เขาสะเด็ดน้ำมันนิดนึง
ครับ
แล้วก็เอานักเก็ตไว้ข้างล่างนะ
แยกมาสองชิ้นเลย
แล้วก็ แยกออกมาสองชิ้นทุเรศ
มีกระซิบนะ
มีกระซิบมีกระซิบให้แยกออกมาสองชิ้นของเทียนนะคะ
ฮะ
แล้วก็จะใส่น้ำยำเข้าไปตรงนี้นะ
ครับ
แล้วก็คลุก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 เอาอีกเหรอ
อีกนิดนึงไหม
เอาอีกนิดนึง
อ่ะ
อืมแล้วเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ราดลงไปบน
อืม
นักเก็ตของเรา
easy
easy peasy กินน้ำไม่กินแต่มะเขือเทศต้องกินแบบกินนักเก็ตกับผักไปด้วยสิ
อืม
ระวังฟันหลุดใส่น้ำยำด้วยราดน้ำยำอืมว่าหืมร้อนไหมล่ะ ร้อนไหม ไม่ร้อนเลยเหรอ เป็นไงคะ อร่อย
ไม่เอาละ
ขอผ่าครึ่งเถอะ ฉันไม่เชื่อเธอว่าไม่ร้อน
อืม
อืม
ไปได้
อืม
ขายได้
อืม
ผ่านครับ ผ่านผ่านผ่านแน่นอน
สวัสดีครับท่านผู้ชมฟู้ดแลบของเราก็ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นยำนักเก็ตนะคะโอ้นักเก็ตของจาโคต้าทำอะไรก็อร่อยนะคะ วันนี้ขอบคุณบริษัทจาโคต้ามากๆนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าในรายการอะไร
ขอบคุณครับ อันนั้น
เต้นรำ ทำครัว Road Trip ครับแล้วเจอกัน
ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ย